วันนี้เราจะมารีวิว ทีก้านะครับ เห็นเงาไหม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  นี่ไงทีก้าดาร์กนะฮะของจีนนะครับผมเพราะของแท้ไม่มีเงินซื้อนะครับ ของแท้แพงเกิน แต่จริงก็อาจจะซื้อแหละ <laughs> พูดแค่นี้พอ นี่มีความสวยนะ จากเห็นได้ชัดก็คือตัวหัวจะใหญ่มีความดูเหมือนใหญ่กว่าเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แต่ถ้าชัดกว่านั้นชัดกว่าตัวหัวอีก คือขอบครับ ใช่ขอบสีทอง ขึ้นรูปตรงนี้ ขึ้นนะ ขึ้น โอเค ขึ้นแล้ว นะ ก็ขอบเป็นสีทองเนาะ ตรงของตัวจีนแดงนี้ ซึ่งของแท้ขอบสีเงิน ไม่เป็นไร เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น เราเป็นคนไม่ซีเรียส เยอะขนาดนั้น นี่ เดี๋ยวด้วยความที่ขอบมันเป็นสีออก ทองนี้ ทองนี้มันเป็นทองด้านแหละ แต่จะดูเหมือนทองเงาเนี่ยไหม แล้วก็เป็นดำด้านด้วย นะครับ ตรงนี้เป็นดำด้านเนาะ ไม่ใช่ดำเงานะ แต่พอดีมันสะท้อนแสงแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย นี่ ตรงขอบนี้ก็จะเป็น ดำด้านเหมือนกัน สองข้าง ปุ่มอยู่ด้านหน้า ไม่รู้ทำไมถึงเขาถึงเอานี่มาอยู่ด้านหน้า ถ้าจะให้เหมือนนิดนึงก็เอาไว้ด้านหลังจะดีที่สุด นะครับรางไฟถ่านอยู่ด้าน แต่เวลาผมเล่นผมก็เล่นอย่างนี้แหละ เนี่ยกดอย่างเงี้ยให้มันดูด้านไอเอาด้านหลังเข้าด้านหน้าเลยผมเล่นอย่างนี้เลยน็อตเนิร์ดอะไรตรงนี้เห็นหมดเพราะมันคือด้านหลัง แต่มัน คือเขาคิดว่าเราคงเล่นอย่างเงี้ย แต่ไม่เราจะเล่นอย่างนี้ <laughs> เราดีไง แต่ดีอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันจะเป็นเหมือนปุ่ม ถ้าเอาจริงเป็นของแท้มันจะไม่อยู่ตรงนี้นะมันจะดูเหมือนรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้ รุ่นสมจริงนะผมจำว่ารุ่นสมจริงนะเพราะผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยดู DX เนาะผมไปดูแต่รุ่นสมจริง ซึ่งตรงนี้จะเป็นรางถ่านผมไม่ชอบเลยผมอยากให้มันเลื่อนมากกว่าเนาะ เลื่อนมากกว่าจะสวยกว่า วิธีการแงะ แบบค่อยๆแงะเลยนะ อุ้ยอันนี้หลุดอ่ะดูมันจะปิดไม่ค่อยสนิทลองกดดู เห็นไหม มันจะดูใหญ่แปลกๆมันดูใหญ่แปลกๆเนาะ ไปปิดก่อนปิดแต่สวยสวยจริงๆสีนับถ้าไม่นับว่าตรงนี้มันเป็นแบบ สีทองอ่ะสวยจริงๆ แต่สีทองก็สวยแหละ <laughs> โอเคนี่พออ่ะแงะให้ดูก่อนแงะให้ดูก่อนผมขออนุญาตแงะก่อน ชึบเห็นไหมไม่ได้ใส่ถ่านใส่ถ่าน อุ้ยมอง ใส่ถ่านตามนี้ครับ AAA 1.5V นะฮะผมเตรียมไว้แล้วผมไม่ได้เตรียมถ่าน AA หรอกเนาะ ผมเตรียมถ่านเอาง่ายคือมันจะดูสายใหญ่กว่านิดนึง จริงๆเพราะว่ามันแน่นมาก แต่มันก็น่าจะใส่ได้เหมือนกัน ปึ๊บ นี่ เห็นไหม เข้าเป๊ะๆอ่ะปิดล้างถ่านกัน วิธีการใส่ก็คือดันเขาจะมีแง่งอยู่ ให้ดันเข้าไปกรึบ ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดทั้งนั้นกดเลย เห็นแสงชัดเจนครับ ได้ยินไหม อ่ะเดี๋ยวลองเล่นเสียงก่อน ผมชอบเสียงนี้มากผมจะให้ดูให้ฟังใกล้ๆเลย จริงๆอีกก่อนต้องเปิดอย่างอลังการ เป็นยังไงล่ะ เสียงเหมือนในหนังเป๊ะ อุ๊ยล่วง <laughs> กลายเป็นพังไม่ใช่ยังไม่พังนะครับเสียงออกจากตูดนะ หรือเปล่าใช่เสียงออกจากตูดนี่ก็จะแปลกกันแล้ว กดใหม่อีกรอบเล่นเสียงนี้อีกรอบ อะไรอันนี้อะไรอย่าง ฟังอยู่จับใจความอย่างเดียวคือที่ก้าอย่างเงี้ยได้ยินแค่เนี้ยจริงๆแล้วก็ฟริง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 แต่ความสวยงามผมให้เต็มอยู่นะเพราะว่ามันสวยมากมากๆจริงๆอันนี้ ผมให้8 เต็ม 10เนาะ หัก2คะแนนเนื่องจากตรงนี้ไม่ใช่สีเงินซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ขัดอะไรมากหรอกเพราะมันสวยดีแต่ว่า มันไม่เหมือนอะเพราะฉะนั้นก็8 เต็ม 10ถามว่าเอ้า หักไปคะแนนหนึ่งแล้วอีกคะแนนหนึ่งล่ะ โอเค ตรงนี้ เนื่องจากปุ่มเพราะปุ่มมันอยู่ด้านหน้าแทนที่จะเป็นด้านหลังเพราะผมเห็นของปลอมบางอันอยู่ด้านหลัง แต่ที่ผมนับให้ที่เหลือ ผมให้กับสีที่ดูมีความสวยงามแบบรวมๆและเสียงที่ดูสมจริงมากๆในเสียงเดียวเท่านั้นไม่นับอีกเสียงหนึ่งอีกเสียงหนึ่งผมไม่รู้จัก เนี่ยเสียงเนี้ย ผมนับเสียงนี้ สวยงามโอเคครับผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่า มันจะ เยอะเกินไป เดี๋ยวลาไปด้วยภาพสวยๆเนาะ นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ